ครับสวัสดีครับ วันนี้ทำนำโลกทีวีและ TikTok สุขใจที่ได้ดูนะครับ ได้มายังศูนย์วัตถุมงคลของวัดแก้วแจ่มฟ้านะครับ ถนนศรีพระยาเขตบางรักกรุงเทพมหานครในศูนย์พระเครื่องนี้ก็มีพระพุทธรูปที่สำคัญที่ทางวัดได้ จัด หล่อขึ้นแล้วก็เข้าพิธีพุทธาภิเษกนะครับ อย่างเช่น องค์นี้คือพระ จำลององค์พระประธานในอุโบสถวัดแก้วแจ่มฟ้านะครับ สร้างเมื่อปี 2550 หรือเมื่อ 20 ปี 20 กว่าปีที่แล้ว มีทั้ง 9 นิ้ว 5 นิ้ว ตอนนี้ก็เหลือจำนวนน้อยแล้วครับนะบูชาไป ที่หิ้งพระเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแม้กระทั่ง อันนี้ก็หลวงพ่อแดงนะครับ สร้างเมื่อปี 2560 ก็เป็นเกจิคณาจารย์องค์สำคัญ ที่เกี่ยวไว้แก้วแจ่มฟ้านะครับ ที่เป็นที่เคารพ นอกจากนั้นนะในศูนย์พระเครื่องของวัดแก้วแจ่มฟ้านี่ยังมีวัตถุมงคลหลากหลายมาจากวัดต่างๆนะครับ เพื่อ ให้ สาธุชนเนี่ยได้มาบูชา เพื่อนำปัจจัยเนี่ยไปบำรุง เสนาสนะสงฆ์หรือบำรุงพุทธศาสนาส่วนรวมด้วยนะครับ ไม่ว่าสงฆ์อาพาธหรือว่าเกิดอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับสงฆ์หรือว่าเอาไว้บำรุง เสนาสนะของวัดนะครับ ขอเชิญมาบูชากันได้ที่วัดแก้วแจ่มฟ้านะครับ ถนนศรีพระยาเขตบางรักกรุงเทพมหานครขอเชิญนะครับ ขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับ